นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยังกัตวานานุตัปปติ ตัญจะกัมมังกตัง สาธุ ยังกัตวานานุตัปปติ กรรมที่ทำไว้ ถ้าไม่ร้อนใจภายหลัง กรรมที่ทำนั่นแหละดี สุขัง วัตตะ ตัสสะ นะ โหนติ กิญจิ ผู้ที่ไม่มีสิ่งใดค้างใจให้กังวล ก็ย่อมมีแต่สุขหนอ พายุอาจถม พัดเข้าโหมกระหน่ำร่าง อาจทรุดล้มแทบวายปราณ บนเส้นทางที่กว้างไกล อาจเดินพบขวากหนาม ยากจะข้ามฝ่าไปได้ อุปสรรคอาจยิ่งใหญ่เกินแรงใจได้ทัน แต่คงต้องอดทน แต่คงต้องอดทน ในทุกหนไม่ไหวหวั่น ให้ยอมแพ้ไม่มีวัน ต้องฝ่าฟันเพื่อฝันไกล ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกผู้มารอสวดอภิธรรม โยมญาติมิตร พ่อแม่พี่น้อง บุตรวรยุทธ ระกิจ ผู้ล่วงลับจากไป โดยเฉพาะภรรยาที่ตั้งครรภ์ด้วย พระอาจารย์เพิ่งทราบ ก็ขอแสดงความเสียใจ ขอแสดงความอาลัย แต่การแสดงความอาลัยหรือเสียใจของพระก็บอกทุกครั้งนะว่า เราจะไม่เสียน้ำตานะ ถ้าเราร้องไห้กับทุกเรื่องทุกสิ่ง การฟูมฟาย การเสียน้ำตาก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ถ้าเราจะอาลัยก็ขอให้กอง กองไว้ กองอะไรล่ะ ก็กองธรรม กองความดี ขอให้เอาชีวิตของผู้ล่วงลับจากไปเป็นอนุสติ เราหนีไม่พ้นธรรม ธรรมดาต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องพลัดพราก ต้องตาย เรามีกรรมเป็นของตน เราทำสิ่งใดไว้ เราเป็นทายาทสิ่งนั้น วันนี้อย่างที่บอกแหละว่า ถ้าพายุนะมันถาโถมเข้ามาในชีวิตมีเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆเรื่องที่มันเป็นธรรมดามันมาถึงเรารู้เท่าทัน แต่มันทำใจไม่ถูกมันทำใจไม่ได้ ก็รู้ว่าความแก่ รู้ว่าความตายหรือความพลัดพรากมันต้องมาถึงเราสักวัน พอมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆก็ มันแรงเกินมันยัง ไม่ทันตั้งตัวมันยังไม่ทันตั้งใจ ถ้าธรรมดามาถึงเรารู้เท่าทันเราทำตัวถูกเราทำใจได้ เราก็อยู่ เหนือ ความทุกข์ร้อนอันนี้ก็คือผู้ที่บรรลุธรรมผู้เข้าถึงธรรมจะเป็นอย่างนี้พระก็ต้องฝึกทุกวันรู้จักธรรมดา แต่พอบางทีมันเกิดขึ้นมันก็ทำใจยากหลายๆเรื่อง วันนี้อยากมาเป็นกำลังใจนะให้กับโดยเฉพาะบุตรหลานญาติมิตรภรรยาของผู้ที่จากไปคุณวร หลวงพี่คิดว่า ถ้าเรามองเรื่องพายุที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยบางทีมันก็มีเยอะ พายุฤดูกาลเนี่ยถ้าเรามองฟ้าฝนเราเป็นคนพังงาเนี่ยอาตมาก็อยากให้โยมลองเปรียบดูนะ มาจากกาญจนบุรีพอมาอยู่พังงาก็ต้องปรับตัว บางวันเช้านี่หนาว กลางวันก็ร้อนร้อนมาก บางทีบ่ายๆค่ำๆนี่ฝนตกอีกแล้ว พายุฤดูกาลวันหนึ่งบางทีเราเจอ3ฤดู4ฤดูในวันเดียว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนมันก็ต้องปรับตัว นะอะไรนะ บางทีเราก็เข้าร่มหนาวก็ห่มผ้า บางทีแดดออกมาก็ นำผ้ามาพึ่งมาตาก คนบางคนก็ต้องเตรียมเพาะเตรียมปลูกปรับตัวไปตามฤดูกาลที่มันเปลี่ยนแปลง หลายเรื่องในชีวิตเราเนี่ยการปรับตัวเนี่ย บางคนนี้เขาปรับนานเลยนะ บางประเทศนี่หนาว8 เดือน มีพายุหิมะ จะต้องเก็บจะต้องใช้อะไรก็ต้องเตรียมพร้อมพอช่วงเวลาที่มันมีฟ้าเปิด ช่วงใดที่พอที่จะทำกิจหน้าที่การงานก็ผัดเพี้ยนไม่ได้ต้องลุกขึ้นต้องดิ้นรนต้องขวนขวาย เวลาที่เจอพายุรุนแรงบางทีก็จะได้ตั้งตัวตั้งใจแล้วก็เตรียมพร้อมไว้ วันนี้ ว่าการปรับตัวกับดินฟ้าอากาศไม่ยากแต่การปรับหัวใจเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ วันหนึ่งนะเราลองมองดูว่า เราไม่ได้เจอแค่สี่อารมณ์หรือสี่ฤดูนะไม่ได้เจอร้อนเจอฝนเจอหนาวดูใจตัวเองดูแต่ละวันว่า บางทีเดี๋ยวเราก็เจอเรื่องราวเยอะ โดยเฉพาะคนที่ต้องทำกิจหน้าที่การงานพบปะผู้คนมากคนนู้นมาอย่างนี้คนนี้มาอย่างนั้น บางทีก็เจอความเครียดเจออารมณ์เจอคนที่เข้ามารุมเราบางทีเราก็ต้องปรับหัวใจปรับอารมณ์ปรับให้ทันนะอย่าเป็นคน เครียดมากอย่าเป็นคน โกรธอาฆาตพยาบาทอันนี้การปรับหัวใจมันก็ต้องปรับทุกวันมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ บางทีคนเรามันต้องการกำลังใจนะอาตมาเชื่อว่า ไอ้กำลังใจเนี่ยบางที สมัยนี้เขาบอกว่าการทำอะไรประสบความสำเร็จมันต้องใช้พลัง แต่พลังที่ชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ยเขาพูดกันประมาณ2อย่าง แต่พระอาจจะให้พลังที่3คนทั่วไปเขาบอกว่า ใช้พลัง M โดยสมัยนี้นะความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีพลัง M ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ พลังแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพลังแห่ง แมนคือ กำลังคนนะ ความสำเร็จงานใหญ่ๆงานยากๆเนี่ยมันเกิดจากคนที่ร่วมแรงร่วมใจสมานสามัคคี คนมากบางทีก็ได้ระดมความคิดระดมกำลังช่วยกันบางทีคนละไม้คนละมือ คนเก่งคนฉลาดคนดีบางทีเมื่อมารวมตัวกันมาสามัคคีกันมันมีสิ่งที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ความสำเร็จเกิดขึ้นง่าย ความสามัคคีของคนที่เจริญนี้ก็นำพาความรุ่งเรืองอะไรมาให้กับสังคมประเทศชาติเยอะ วันนี้เราจะเลือกใครเป็นกำลังใจเรื่องคนนี่ก็สำคัญเนาะบางทีเพื่อนแม้อาจจะน้อยแต่ถ้าเพื่อนดีเพื่อนที่มี การตักเตือนการชี้แนะนำทางหรือเป็นกำลังใจให้เราบางทีเราก็ไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงเจอปัญหาเจออุปสรรคมีใครบางที่ข้างเราจริงๆมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีคนกี่คนให้ลองนึกดูถ้าเราจะต้องใช้พลังแห่งคน พลังที่สองเนี่ยเขาใช้พลังมันนี่ อะไรสำเร็จได้ด้วยเงิน หลายคนก็คิดเร็วๆอย่างนี้เลยถ้าไม่มีเงินมันก็ยากเงินก็ง้างเหล็กได้ เงินโม้แป้งได้เขาบอกบางทีผีโม้แป้งอันนี้อาตมาก็ได้ฟังเยอะแยะบางทีเงินมันก็เป็นงูพิษเหมือนกันโดยเฉพาะพระนี่ก็โดนกันเยอะ ข่าวหลายๆเรื่องเนี่ยก็บอกว่าด้วยเงินบางทีมันก็ ถ้าเราไม่ได้เป็นนายเหนือมันบางทีต้องระวัง บางทีด้วยเงินเงินน้อยบางทีจ้างเขาก็ไม่ทำนะพอเงินมากไปก็ไม่คุ้มหรือบางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันหมดเงินหมดทองไปเยอะแต่ได้อะไรมาก็เรียกว่าไม่คุ้มกับเงินที่เสียความสำเร็จบางเรื่องเงินมันก็ซื้อไม่ได้นะเงินก็ใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีแรงกำลังจากบุคคลร่วมไม้ร่วมมือไม่ได้ใช้เวลาไม่ได้ใช้โอกาสไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันเหมาะสมเงินอย่างเดียวบางที เราบอกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยเงินนี้ก็ไม่ถูกนะแต่วันนี้พระจะพูดอีกพลัง M หนึ่งนะก็เรียกว่าพลังใจ ถ้าภาษาอังกฤษอาจจะพูดคำว่า moral พลังใจของเราเนี่ยถามว่าทุกๆวัน โยมเครียดกับเรื่องอะไร จิตเราตกไปกับเรื่องอะไร เรายึดมั่นถือมั่นเราให้ความสำคัญให้ค่ากับอะไร หลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยเขาบอกว่า เพราะเราไปให้ค่ามันเราไปยึดมั่นถือมั่น เราก็ทุกข์เยอะ หลายครั้งในชีวิตนี้อาตมาเองก็ได้ทบทวนนะ วันที่เราสูญเสียเนี่ย ยามที่เราไม่เหลือใครหรือยามที่เรากำลังทุกข์เรากำลังลำบากกำลังเจอปัญหาเนี่ยมันก็ ได้เห็นจิตตัวเองนะแล้วก็ได้เห็นแล้วว่า บางทีใครที่จะช่วยเหลือเราจริงๆโดยเฉพาะกำลังใจเนี่ยมันจะสำคัญตรงที่ว่า เรา ส่งจิตส่งใจของเราออกไปฟุ้งซ่านไปปรุงแต่งเยอะหรือไม่นะบางทีเราคิดไปอีกแล้วเรื่องอดีตเราก็ไปโทษชะตาโทษฟ้าโทษคนนั้นโทษคนนี้บางทีเราก็ไปผูกโกรธเขาไม่น่าทำอย่างนั้นอย่างนี้กับเราเลยนะถ้ารู้อย่างนี้รู้อย่างนี้รู้อย่างนี้บางครั้งเนี่ยถ้ารู้งี้ก็ไม่ทุกข์ แต่มันรู้ไม่ได้บางเรื่องบางอย่างมันผ่านไปแล้วอดีต คิดได้แต่ว่าต้องนำมาเป็นคุณนำมาปรับปรุงนำมาแก้ไขนะอย่าไปโทษอะไรอ่ะอนาคตบางทีมันยังไม่เกิดขึ้นมันก็ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องที่ มันเป็นอกุศลมันเป็นเรื่องจิตล้วนๆที่เราไปปรุงแต่ง ฉะนั้นพลังใจที่สำคัญต้องอยู่กับเดี๋ยวนี้ตรงนี้ปัจจุบันนี้ จะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าอะไรคือสาระอะไรคือประโยชน์คือคุณค่าแท้ๆที่เราควรรีบเร่งลงมือทำ กำลังใจบางทีมันเป็นเรื่องของการที่มีสติรู้ตัว ในขณะที่เรารู้ตัวอุ๊ยเราเผลอไปคิดอีกแล้วเราเผลอไปนึกเราเผลอไปโกรธเผลอไปเกลียด มันรู้ตัวปุ๊บสิ่งที่เรากำลังนึกสิ่งที่เรากำลังคิดมันก็หยุดลง วันนี้อาตมาอยากจะให้พลังใจของทุกคนแหละมันแปลกนะนักกีฬาก็เหมือนกันบางทีโค้ชก็อยากจะให้ใช้พลังออกมาในการแข่งขันเยอะๆเฮ้ยเธอทำได้ดีกว่านี้ งานสมองปัญญาฝีมือบางคนเนี่ยเฮ้ยเธอทำได้ดีกว่านี้นะฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเธออย่าคิดอะไรมากสิเธอลองทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมบางทีเจ้านายก็เตือนลูกน้องเอ๊ะทำไมทำผิดพลาดทำไมทำเสียทำไมทำงานบกพร่องทำไมทำแล้วโดนตำหนิบางทีคำวิพากษ์วิจารณ์คำเตือนเนี่ยมันก็มาช่วยให้เราได้ฉุกคิดอยากให้เค้นความสามารถเค้นพลังออกมา คนบางคนอาจจะงงเอ๊ะตอนนี้โทรศัพท์มือถือโยมมีแบตอยู่ไหม เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราก็มองเห็นได้แบตมันอ่อนแบตมันหมดเนี่ยหลายคนก็รีบชาร์จรีบเติม หวังว่าพลังงานเนี่ยมันจะได้ทำประโยชน์ใช้ประโยชน์ในโทรศัพท์ได้นานๆถามว่าพลังใจเราเอาอะไรชาร์จแล้วพลังสำรองในตัวเรามีไหมเอ้ยตอนนี้กำลังแย่กำลังวิกฤตกำลังเจอปัญหาเราเอาพลังใจอะไรมาช่วยเราได้ ในงานเลี้ยงงานหนึ่งนะอาตมาเล่าให้ฟัง ก็อยากจะปิ้งอยากจะย่างบาร์บีคิวกันก็นั่งล้อมวงมีคนปิ้งคนย่าง ใต้ต้นไม้มีงานบันเทิงปาร์ตี้กัน กลุ่มคนที่นั่งปาร์ตี้ หลายวง ปิ้งย่างเผาบาร์บีคิวแล้วควันมันก็ลอยขึ้นไปบนต้นไม้ ปรากฏว่าอยู่ๆมันก็มีรังผึ้งหล่นลงมาเบ๊ะกลางวงที่นั่งอยู่ บนต้นไม้มันมีผึ้งอยู่แล้วผึ้งมันคงสู้ควันไม่ไหว จบไว้แค่นี้ได้ไหมไม่เล่าต่อนึกภาพออกไหม ผึ้งหล่นกลางรังกลางวงขณะที่นั่งกินอะไรกันอยู่ ปรากฏว่าภาพที่ โยมคงนึกออกอะทุกคนก็คือ วิ่งกันให้พล่านเลยปรากฏว่างานเลี้ยงก็ต้องเลิกลาแต่มันมีเรื่องอยู่เรื่องนึงที่ยังจะนำมาเล่าให้โยมฟังคือว่า ในขณะที่วิ่งแตกตัวกันไปเนี่ย คนที่น้ำหนักเกือบ100 กิโล90 กว่าวิ่งแซงเพื่อนๆไปเลย จากที่เป็นคนอ้วนอุ้ยอายจะทำอะไรที่ดูขยับเขยื้อนช้าแต่เวลามีเหตุเกิดขึ้นเขาวิ่งแซงคนอื่นไปได้อันนี้มันน่าทึ่ง คิดไม่ออกอีกโยมลองนึกภาพ ถ้าเหตุการณ์ไฟไหม้บางทีเราเห็นคนยกโอ่งยกตู้เย็นทำอะไรได้แปลกๆประหลาดไม่น่าเชื่อว่าเอาพลังมาจากไหน อันนี้ยกมาให้โยมคิดดูว่าเนี่ยคนเรามันมีพลังอะไรสำรองอยู่ในใจในตัวนะ เราอย่ารอการตื่นเต้นได้ไหมล่ะ เราอย่ารอเรื่องที่มันเรียกว่า มีเหตุอะไรไม่คิดแล้วมันถึงจะถูกนำมาใช้โดยอัตโนมัติเอ๊ะบางทีไอ้พลังสำรองที่มันมีอยู่ในตัวเราเราทำอะไรได้อีกเยอะนะเรายังมีความสามารถเราเค้นมันได้ไหม วันนี้อาตมาอยากเป็นพลังใจให้โยมทุกคนเนี่ย รู้ว่าการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ยมันก็เป็นทุกข์เราจะทำยังไงบางที มันต้องรู้ตัวนั่นแหละแล้วเวลาบางทีมันจะช่วยให้เราคิดเป็นคิดได้ไหมแล้วก็ ไม่ต้องโทษอะไรอย่างที่บอกอะเรายังมีคุณค่าเรายังสามารถทำประโยชน์อะไรที่ผิดพลาดเสียหายไปก็เอามาปรับปรุงเอามาแก้ไขทำวันนี้เดี๋ยวนี้ทำขณะนี้อย่าทำให้จิตตกอย่าทำให้เราไปเศร้าหมองนะเราก็ปรับตัวปรับใจทุกวันทุกเรื่องอ่ะเรื่องนี้มาดีเราก็เรียนรู้มาร้ายเรายิ่งต้องเรียนรู้บางทีเรื่องดีๆเราอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรมาก รู้แล้วใจมันฟูแต่เรื่องร้ายๆคนร้ายๆเรื่องที่มันทำให้เราได้ฉุกคิด เรื่องที่เรารู้สึกว่ามันหนักเนี่ยมันได้คิดได้ปัญญาแล้วเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขปัญหาเอาพลังใจที่มันถูกเก็บถูกซ่อนหรือ พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันเนี่ยรับรองว่า ชีวิต ก็ความหมายแล้วก็หาความสุขได้ในวันหนึ่ง วันนี้อาตมาคิดว่า ชาร์จนี้มันคงง่ายนะเสียบปลั๊กแต่ชาร์จหัวใจเนี่ยบางทีก็ขอให้มีธรรมะกันแล้วกัน ถ้าโยมมีสติมีความรู้สึกตัว ไม่ได้เป็นคนอ่อนแอท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยรับรองว่าก็ย่อมนำพาชีวิตเราไปสู่ความสุขความเจริญ ขอบคุณชมรมกำนันผู้ใหญ่ท่านนายกสมพรลี่ทอง วันนี้ได้เห็นป้าเตียนมาจากบางทองและใส่บาตรกันทุกวันก็เป็นพลังใจให้พระด้วยนะไม่ใช่แค่พลังแห่งก้อนข้าวที่โยมใส่ทุกวันก็สำนึกในบุญคุณโยมใส่บาตรให้อาหารให้วัตถุทานพระก็มีหน้าที่ให้ธรรมทาน วันนี้ภรรยาของคุณวรยุทธเนาะ กำลังท้องอยู่ก็ขอให้ตั้งใจนะ อย่าเป็นกังวลอะไรมากหลวงพี่ขอส่งกำลังใจให้ยังไงก็ให้น้องหญิงคลอดง่ายเขาก็นึกถึงองคุลิมานนะ องคุลิมานเนี่ย ครั้งหนึ่งไปบวชแล้วก็คนเกลียดเอาก้อนหินขว้างปาเลือด เอาเห็นสาวท้องแก่ก็ลนลานกลัวเธอปรากฏว่าท่านก็ ส่งพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอต้องแผ่เมตตาให้เขานะ โดยชาติใหม่ที่เกิดบวชมาแล้วอริยชาตินี่คือผู้ที่ พ้นจากการเบียดเบียนแล้วเนี่ยเราตั้งสัจจะตรงนี้เราไม่เคยคิดจะเบียดเบียนใครคิดอย่างเงี้ยตลอดไม่คิดจะเบียดเบียนหลายสัตว์ให้ตกลงโดยคำสัตย์จริงเนี่ยขอให้น้องหญิงคลอดง่าย วันนี้หลวงพี่จะส่งพลังใจให้ขอให้ ได้ชาร์จหัวใจตัวเองขอให้ปรับตัวปรับหัวใจกับเรื่องหลายๆเรื่องแย่ๆแล้วก็มีความหวังกับชีวิตเนาะพายุอาจถาโถมพัดเข้าโหมกระหน่ำราง อาจทรุดล้มแทบวายปรางบนเส้นทางที่กว้างไกล อาจเดินพบขวากหนามยากจะข้ามฝ่าไปได้ อุปสรรคอาจยิ่งใหญ่เกินแรงใจปรับได้ทัน แต่คงต้องอดทน แต่คงต้องอดทนในทุกคนไม่ไหวหวั่น ให้ยอมแพ้ไม่มีวัน ต้องฝ่าฟันเพื่อฝันไกล ท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้โยมญาติมิตรทุกคนที่มาร่วมงานสวดอภิธรรมคุณวรยุทธนะขอให้มีกำลังกายที่เข้มแข็งมีจิตใจเบิกบานผ่องใสมีสติมีปัญญามีความสามารถจะประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆก็ขอให้ได้สติได้ปัญญาที่จะกอบกิจแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงพ้นผ่านไปด้วยดี ขอให้โยมได้พลังใจข้างในเนาะ มอบให้ตัวเองและมอบให้ผู้อื่นเพื่อให้ ชีวิตก้าวไปสู่ข้างหน้าด้วยความไม่ท้อแท้ตัญจะกัมมังกตังสาธุยังกัตตวานานุตัปปติกรรมที่ทำไว้ ถ้าไม่ร้อนใจภายหลังกรรมที่ทำนั้นแหละดี สุขังวัตตตัสสะนะโหนติกินจิ ผู้ไม่มีสิ่งใดค้างคาใจให้กังวลก็ย่อมมีแต่สุขหนอ ก็ขอให้โยมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เดี๋ยวเราไปฟังสวดกัน